พวกก้อนหินเป็นห่วงเธอนะ ทำไมไม่บอกลาก่อนแล้วค่อยไปล่ะ
ไม่รู้สิ คิดว่าไม่จำเป็นมั้ง จริงสิ คุณอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่แล้ว เธอด้วยเหรอ
อืม
ดื่มน้ำก่อน
ขอบคุณ
ที่เธอลาออกเพราะฉันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับคุณ ปัญหาของฉันเอง
ปัญหาของเธอคือก้อนหิน ปัญหาของก้อนหินเกี่ยวกับฉันไม่มากก็น้อย ที่ผ่านมาเราร่วมมือกันดี